สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีตอนเช้านะคะวันนี้ปล่อยผมสวย เพราะว่าสระผม ถ้าไอสระผมไอสิปล่อยได้แค่หนึ่งวันนะคะวันต่อไปมันก็จะเหนียวมา กาแฟตอนเช้า กับขนมปังสองแผ่นพ่อใหญ่เป็นคนตื่นมาทำให้นะคะ วันนี้สอบนะทุกคนอุ้ยสอบได้จากคะแนนเด้ได้พอสิบคะแนนบ่ Bon bon.
J'ai pas eu froid.
อืม Pas une fois. Moi aussi. มาจ้ะทุกคนกินข้าว breakfast avec mon mari. Et toi et mon mari O O
Au quoi?
O quoi?
Où?
Ou quoi?
Ok. No, but like this, I am starting my day early. I do the washing.
Qu'est-ce que oh. Can tu penses pour you want to wait for me?
No, I will wait for you except for the bread that I will buy. For the rest, I will wait for you this afternoon. Ok. Tu as assez, tu veux encore autre chose?
Mm. Fini.
Fini?
Ouais, ça va. Ça va. C'est bon, c'est bon, c'est bon en français, c'est bon en isan.
Hmm? Ouais, c'est bon.
C'est bon อีสาน
Ah, et ça, c'est pareil?
แซ่บบอ that mean yummy แซ่บบอ yummy ไทย อร่อยไหม
Not the same at all, huh?
C'est joli et moi aujourd'hui?
Là? Oui, oui,
Tu aimes comme ça?
oui. Pourquoi?
Oh, tu aimes comme ça?
Les deux. Les deux sont bien.
Deux. Oh, merci.
Mm. Là, you, you look much younger like this.
Comme ça?
Mm.
Quel âge et moi?
trente.
Non. <laughs>
No, not even.
Quoi? Ici? สวัสดีค่ะสวัสดีทุกคนนะคะ
Finish.
วันนี้ก็ ไปโรงเรียนนะคะ หลังจากที่ Donne-moi เอ่อ aussi เอ่อ donne-moi aussi de l'eau.
Attends, je vais chercher.
Dans เอ่อ
I have to take outside.
de verre.
I have to take outside.
เอ่อมื้อนี้สอบจ้ะนะคะ วันนี้มีสอบ โอ๊ยกินกาแฟกาแฟเสร็จแล้วกระปี้กระโปรงกระเป๋าก็ว่าไป บรรยากาศก็เริ่มสิ หนาวหนาวเย็นเย็นๆอยู่ได้แต่ก็บ่เย็นปานใดไม่ได้สิไปไว วันนี้อาจจะไปโรงเรียนไวเพราะว่า เอ่อวันพฤหัสวันศุกร์ที่ผ่านมาน่ะ <laughs> เหลือห้านาทีถึงโรงเรียนพอดีแบบว่า พอดีพอดีเลยอะนะทุกคน มันก็เลยเป็นการที่แบบว่ามื้อนี้สอบก็เลยคิดว่าสิไปไวนะ เมื่อกี้นี้น้องสาวเพิ่นก็ส่งเอ่อการถมดินให้นะคะพ่อแม่ถมดินให้ทั้งหมดสามร้อยรถนะคะ ส่วนราคาเอ่อถมแล้ววันละพี่น้องอายจังโอนให้เพิ่นเนาะ แล้วทีนี้นะคะ step ต่อไป ต้องขอบคุณพ่อแม่ ขอบคุณน้องสาว ขอบคุณพี่สาว ขอบคุณทุกคนเนาะที่อยู่เบื้องหลังของความสำเร็จ ขอบคุณพ่อใหญ่ ถ้าบ่มีบุคคลเหล่านี้ มันสิบ่มีหยังเกิดขึ้นเลยกับอาย เพราะว่าความสำเร็จเนาะบางคน อาจสิสามารถเกิดขึ้นได้คนเดียวก็ได้ แต่สำหรับตัวอายอายอายต้องมีตัวช่วยในการที่ช่วยเหลืออายนะ เพราะว่าหนึ่งคืออายก็ใช้ชีวิตอยู่นี่เนาะแล้วก็อายขอบคุณหลาย ๆ คนที่แบบว่า ครอบครัวของน้องอายดีจังเลยเนาะที่แบบว่าไม่เคยอยากได้ของลูกหลานเราบ่เคยอยากได้แต่แท้ไหนแต่ไรแล้วพ่อแม่อายนะพี่น้อง ขนาดว่าเราอายุหลายแล้วเรายังหากินของเราไปเราบอกว่า เราบ่อยากที่จะ เอ่อ aussi เอ่อ petit cuillère s'il te plaît เราบ่อยากที่สิรบกวนลูกพ่อแม่อายนะเราเป็นเราเป็นแบบทำนองแบบว่า อยากเอ่อพ่อแม่ของไอนะคะ คือ เอ่อไอไปเบิ่งรายการโหนกระแสนะปกติเนี่ยไอจะไม่ไปแสดงความคิดเห็นอะไรเลยนะคะทุกคนไอไปเบิ่งคลิปโหนกระแสเดือนที่แล้วไออดที่จะเอ่อ บอกเขาเรียกว่าอะไรนะอดที่สิ บ่คอมเมนต์บ่ได้เรื่องที่แบบว่าอ่าพ่อแม่บ่สำบายแล้วผู้หญิงผู้หนึ่งที่อยู่อิตาลีไอก็บ่รู้ว่าเพิ่นติดตามไอหรือว่าหยังหั้นนะแล้วทีนี้พ่อเอ่อ เหมือนแบบว่าพ่อแม่ฮักลูกบ่ส่ำกันหรือว่าหยังนี่แหละแล้วไปโอนเงินให้คนนี้แล้วว่าคนที่เลี้ยงน่ะบ่ได้หยังพอ หยังนะ บ่รู้พี่น้องไปเบิ่งเอาตัวนั้นอืมไอแล้วรู้สึกว่าเฮ้ย ถึงว่า พ่อแม่ ไปรักโอนให้จั่งใดก็อย่าแต่ว่าคนเราอะมันต้องมีจิตใต้สำนึกในความคิดของอายแหละเออคือตัวนี้แหละถ้าถามว่าไอไม่ให้พ่อแม่ได้ไหมได้นะคะทุกคนเพราะว่าพ่อแม่เพิ่นให้แล้วนะคะเพิ่นอยากให้ลูกสร้างลูกมีนะคะไอไม่จำเป็นต้องโอนให้พ่อแม่ก็ได้สองแสนแต่ทำไมไอทำเพราะว่าไอรู้สึกว่าพ่อแม่นะเพิ่นมีน้ำใจกับเราถ้าสมมุติไอไปซื้อของผู้อื่นนะเอา แปดแสนนะคะทุกคนอันนี้ไอให้พ่อแม่สองแสนไอก็ได้ หนึ่งไร่เท่าๆกันแบบนี้ไอก็เลยคิดว่าเออพ่อแม่เพิ่นมีน้ำใจกับเราอะเราก็ต้องมีน้ำใจกับเพิ่นแบบนี้นะในความคิดของอายแล้วก็อายก็พ่อแม่ก็ฮู้นิสัยอายดีว่าอายไม่เคยคิดอยากเอาเปรียบพี่น้องบ่แม่นแบบว่าเอออายพอมีกว่าพี่น้องแบบนี้นะทุกคน
Can I take them?
อายพอมีกว่าพี่น้องอีหยังที่แบบเจ้าของ เฮ็ดได้อยากได้หมดอีหยังแบบนี้ไม่นะคะพ่อแม่จะรู้นิสัยอายดีว่าอายไม่เคยเอาเปรียบใครยิ่งอายนะบ่ได้อยู่เบิ่งพ่อเบิ่งแม่เนาะคนที่เบิ่งพ่อเบิ่งแม่คือคนที่อยู่บ้านอายยิ่งแบบว่ารู้สึกว่า สามัญสำนึกยิ่งคิดไปว่าเฮ้ยเราไม่ได้อยู่ดูแลพ่อแม่เราอยากได้ของเขาแบบนี้มันกับพ่อแม่แบบนี้นะในความคิดของอายอายก็เลยเป็นการที่แบบว่า ไม่รู้นะคะพ่อแม่ของอายที่สอนให้ลูกแบบว่าอย่าอยากได้เกินไปนะคะอย่าอยากได้ของคนอื่นเกินไปแบบนี้นะถ้าอยากได้ก็เอ่อ ให้สร้างเอาอย่าเอาเปรียบคนอื่นจนเกินไปอย่างแบบนี้เออพ่อแม่เพิ่นกะ การการที่พ่อแม่สอนมานะคะไม่ใช่ว่า ทุกคนจะเอ่ออันนี้หมดนะคะมันก็อยู่ที่จิตใต้สำนึกของแต่ละคนนะคะแต่ว่าด้วยตัวของอายเนี่ยอาจจะเป็นคนหนึ่งที่ อายยอมรับนะคะว่าอายเป็นคนหนึ่งที่แบบว่าพ่อแม่ก็ค่อนข้างที่สิย่องอายอยู่ทำนองแบบว่า เออแบบอายนี่ก็ เอาตัวรอดได้แบบนี้นะโดยโดยตั้งแต่อายตัดสินใจออกจากเฮือนเนาะ เคยบอกแหละใครเคยฟังประวัติของอายนะอายจบมสามไปอายตัดสินใจออกจากเฮือนแม้แต่เงินในกระเป๋าอะ บ่เหลือนะคะอายก็ไม่เคยที่จะ ให้พ่อแม่เดือดร้อนเลยเพราะว่าอะไร เงินในกระเป๋าเหลือจักบาทบ่รู้สามสี่บาทนี่แหละ อายก็ยังบ่เคยอ่า โทรบอกแม่ว่าบ่มีเงินหรือว่าหยังเพราะว่าอายตัดสินใจออกไปแล้วอายไปกู้เงินบังอายไปกู้เงินคนใน เอ่อโรงงานนะคะให้มันพ้น week ต่อ week เฮ็ดงานโรงงานมาสิบปีอายบ่มีเงินเก็บเลย แต่อายก็ไม่เคยเดือดร้อนพ่อแม่นะคะการส่งพ่อแม่เด้ ตอนเฮ็ดงานโรงงานนะโอ้ยเดือนละพันนี่ก็บุญอายแหละพี่น้องบางเทื่อหาบ่ได้ส่งเอ้ยเงินเนาะเงินเดือนสี่พัน เจ้าปีก็ที่แล้วแบบนี้นะก็เลยว่าให้ทุกคนฟังว่าโชคดีแฮงและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราก็บ่ได้เป็นคนที่อยากได้เกินจนเกินไป ถ้าเราอยากได้จนเกินไปอยากได้ ถ้าอยากได้แบบว่า อยากได้ด้วยตัวเองแบบเนี้ย ถ้าสมมติว่าเออเราเห็นแบบ เขาเจ้าขายที่หรือขายทางแล้วเราอยากได้แบบนี้ มันเป็นการที่เรา active ทีบเจ้าของนะ แต่ถ้าสมมติเราอยากได้ของผู้อื่นมากเกินไป ไม่ว่าจะเป็นของพ่อแม่ของคนในครอบครัวของพี่น้องเป็นเราเป็นเรามีทุกข์นะคะ แล้วก็มันเป็นการที่แบบว่า เขาบ่มีความสุขเขาอยากได้จนเกินไปทางที่ดีคือ เราอยู่ในภูมิฐานของความเป็นจริงนะก็คือ เอ่อคือเฮ็ดเนี่ยแหละนะคะถ้าว่า มีความสุขไหมมีนะคะ ค่อยเป็นค่อยไปพ่อใหญ่ก็ support ครอบครัวก็ support ก็ดีส่ำใดที่เกิดมาในครอบครัวนี่นะโอเคสาทุกคนเดี๋ยวขออนุญาตไปก่อนเด้อมื้อนี้สิไปไวย่านรถติดคือว่าแหละมันติดมันก็บ่ได้ติดกับบ้านเฮาดอกมันติดแค่วงเวียนมันท่า เขาเรียกว่านะมันท่า วงเวียนนะนะสำนัก ใช้แว่นตาใหม่แล้วเนี่ย ไปค่ะทุกคน ไปโรงเรียนกันเลยจ้า เดี๋ยวไปเจอกันที่โรงเรียนนะคะ เที่ยงนะคะ เมื่อเช้านี้ไปสอบแล้วนะคะ ทุกคน ไปสอบแล้วได้แค่หกสิบเปอร์เซ็นต์นะ ไม่ผ่าน คุณครูก็เลยบอกว่าให้เรียนต่ออีกประมาณห้าสิบหกสิบ อ่าชั่วโมงนะคะอะไรบอกว่าไอ้ก็เรียนต่อหนึ่งร้อยชั่วโมงเลยเลยแล้วกัน เพราะว่าไออยากได้ภาษานะอ่า ฟังผ่านนะคะนะฟังผ่าน เขียนอ่ากรอกผ่านนะคะ แล้วก็ที่ไม่ผ่าน ก็คือพูดนะคะ พูดกับเขียน message ของงาน message นั่นนี่แบบนี้นะคะบ่ผ่านสองอย่างนะคะ คือเมื่อนี้นะถ้าผู้ใดได้แปดสิบเปอร์เซ็นต์อ่ะ ถือว่าผ่านนะคะ แต่ไอได้หกสิบนะคะ พี่ชนได้เจ็ดสิบก็ไม่ผ่านก็เลยคิดว่าเออ เรียนต่อนะคะ ซึ่งมันก็ก็อยากเรียนอยู่แล้วแหละนะคะ แต่คุณครูก็บอกนะคะเพิ่นก็ชมว่าเออเรียนหนึ่งร้อยชั่วโมงเขียนได้ขนาดนี้ พูดได้มันก็โอเคแล้วแล้วว่าอันนั้นแล้วก็ผู้อำนวยการอยู่นี่แหละอืมนั่นแหละค่ะก็ผ่านไปนะคะไอก็ เรียนต่ออีกประมาณหนึ่งร้อยชั่วโมงก็ประมาณอีกเดือนกว่าก็จะจบนะ เพราะว่าไอคิดว่า ตอนนี้ก็ได้แล้วคือพี่น้องเห็นแล้วไอก็ได้มูงูปลาปลาจากที่ไอบ่ได้เลยเนาะ แล้วทีนี้ไอก็คิดว่าเอออีกหนึ่งร้อยชั่วโมงไอก็อาจจะรู้มากกว่านี้นะคะนั่นนะคะก็โล่งไปจบไปในการสอบนะสองร้อยชั่วโมงไอก็ เอ่อจบบัดนี้พี่น้องจบได้บ่ได้ก็แล้วแต่นะ เพราะว่าถึงเราสอบผ่านไม่ผ่านเขาก็ออก ใบให้เราอยู่แล้วนะคะ ทุกคนจ้ะโอเค เดี๋ยวขออนุญาตไปเรียนต่อเข้าเรียนต่อนะคะคือไม่ได้กลับบ้านเนาะเพราะเราสอบไม่ผ่านนะคะ ไปค่ะ นี่จ้า มา รู้รู้ ไปค่ะ มารับแล้วไปจ้า
Your, your slave worked hard today, non-stop.
Qu'est-ce que tu fais? Qu'est-ce quoi Qu'est-ce que et toi as travaillé?
I have clean et
Oh, nettoyer et
laver le linge, tout le linge,
Mm. Oh, d'accord.
fait de la cuisine, pommes de terre et, euh, dans la, la machine
อืม
et euh, egg.
อืม d'accord โอเค ตอนนี้ก็ถึงบ้านแล้วนะคะทุกคนเดี๋ยวจังหน่อยสิพาทุกคนไปซื้อของช้อปปิ้งนะคะ ตอนนี้กินกาแฟก่อน เอ c'est possible pour toi euh, prends moi un café s'il te plaît Jean เพราะว่าเหมือนเป็นสิว เดี๋ยวจะพาทุกคนไปซื้อของนะคะ ซื้อแนวกิน อยู่มูซิแลกไปกับพ่อใหญ่จ้ะ ตอนนี้ห้าโมงแล้วก็เริ่มสิแบบไม่ค่อยหนาวเลยแต่ก็ใส่เสื้อแขนยาวเฉยๆ Toi?
Pas de problème.
D'accord. Passenger ready? On y va ค่ะ <laughs> Ça va, passenger, ça va?
Ouais, ouais, ça va. Ah, je vais me reposer. I can,
McDonald's?
yeah, because I can do nothing.
โอเค
I just have à aller avec toi. Non, pas de problème.
บอกว่าไม่ไปเองไอ้บอกว่าสิไปเองอยากมานำก็มา แต่ว่าเราก็เมื่อยมันนี่ตั้งไปอ่ะ ไป boulangerie ไปอ่า pharmacie ไปซื้ออันนี้ด้วยจักรยานนะ ดูสิ ตอนนี้เป็นเวลาสี่โมงกว่าๆจะห้าโมงตะเวนอยู่ประมาณนั้นนะ
Aujourd'hui, il fait bon, hein.
Oui, c'est il fait beau. C'est pas, c'est pas froid.
Mais ce matin, c'était froid, hein.
C'est pas froid parce que le oui.
Ouais. Et maintenant,
Blanc, blanc couleur.
ouais, c'est pas la même, hein.
Oui, c'est pas la même. มองท้องฟ้าเป็นสีฟ้าสวยงามมากทุกคนแบตกาซิมัดเดี๋ยวไปเจอกันอยู่อินเตอร์มาร์เก็ตนะ ไม่ใช่อินเตอร์มาร์เก็ตคาฟูมาร์เก็ตจ้า วันนี้ไปคาฟูมาร์เก็ตนะคะ รอพ่อใหญ่ก่อน มาดูผักก่อนนะ มาดูผักก่อนของเอ่อ Combien le fesse from Morocco My God no c'est pas บ๊ายบาย Deux kilos.
Mais elles sont devant partout. Jouer quoi.
อยากกินส้มนี่จ้ะ สีละ Pour moi qu'est-ce que ça ซื้อขาย เราต้องมาเบิ่งข้างใน มันจึงหมดอายุช้า ผักอยู่นี่แพงนะจ๊ะ อยากได้อันนี้อะไปต้มเนื้อ อืมคืออะไรใบกะวาน
Take what you want to take. Salade. Euh, several.
Oui, pour euh, le
Yeah. Navet.
navet. Navet. Qu'est-ce que ça?
Ça, c'est one brocoli.
อันนี้อร่อย สองเลยละกัน
Yes.
Pour moi aussi comme ça. Chocolat? Non, c'est pas chocolat. Et mouche. Ok. Et
Ah no, it was not here.
Où? Où?
Je sais pas. Peut-être là.
Montre-moi. Hmm. Comme ça? Bon.
ซื้ออันนี้มา
Attends, we have to put the water.
โอเคทุกคนเดี๋ยวไปเจอกันที่บ้านนะคะ กินขนมกล่องหวานก่อนกลับบ้านกินก่อน หิวแล้วไอ้นะหิวตลอด น่าอร่อยไหมทุกคนมาจ้ะ อืมหอมดีเจอกันคลิปใหม่นะคะ ขอขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจค่ะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย